จะเสร็จแล้ว30แล้วรอบสุดท้ายแล้วอ้าวนะครับ CNC มันไม่ได้ฉลาดแต่ที่ฉลาดกว่า CNC คือตัวคุณ ครับสวัสดีนะครับเช่นเคยนะครับช่องสบาย Channel นะครับในงาน CNC Milling นะครับก็ตัวนี้ก็ฝึกผ่านแอปพลิเคชันนะครับ CNC Milling Simulator ถูกเปล่า <laughs> ผมลืมละ CNC VMC Simulator นะถ้าจำไม่ผิดหลงอยู่เรื่อยเลย นะก็เป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการฝึก CNC Milling นะครับนะง่ายเลย วันนี้นะครับมีบทเรียนนะครับ นะ การกัด CNC เนี่ยบางทีไองานเรานี่ก็คือต้องการเป็นไอตัว3ชิ้นนี่ไหมครับนะเป็น6เหลี่ยม3ชิ้นนี่บางทีเราก็ สามารถที่จะกัด เป็นแถวเงี้ย ได้เลยนะครับแล้วก็มาตัดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเราก็จะได้ชิ้นงานที่เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้3ชิ้นนะครับดังนั้นในการกัดแบบนี้หลักการของมันก็คือเราต้องเก่ง G91 นะครับเก่ง G91 ใช้ซับโปรแกรมเดียวนะครับกัด1 2 3แล้วเราต้องการจะกัดนะครับ นะเอามาดูกันเทคนิคพื้นฐานเทคนิคเบื้องต้นในการทำตัวนี้ใช้ทำยังไงนะครับ มองเห็นตัวเลขผมอยู่เนาะนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับตัวนี้จะมีชิ้นงาน1 2 3 4นะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับเราก็ใช้1 main 1หัวนะครับ นะครับ1 main โปรแกรมนะครับ หรือว่า1หัวโปรแกรมนะครับกับอีก1 sub นะครับกับอีก1 sub โปรแกรม ตัว sub โปรแกรมทำอะไรตัว sub โปรแกรมก็คือไอตัวที่เราจะกัดเนี่ยกัดเป็นหกเหลี่ยมนี่ใช้ sub เดียวนะครับแต่เวลาเราจะเปลี่ยนจุดสตาร์ทแล้วก็เปลี่ยนที่ main นะครับนี่จุดสตาร์ท1 2 3อันนั้นก่อนอื่นเราจะต้องมากำหนดจุดสตาร์ทให้มันก่อนนะครับ60เนาะ ผมจะกำหนดเนี่ยผมใช้ n min diameter สัก20 มิลก็ได้นะครับ n min 20 มิลทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูตรงนี้ไอ้ตรง20เนี่ยต้องดูตรงนี้ด้วยช่องว่างมันด้วยว่าเราจะให้มันระยะห่างเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าทางที่ดีนี่คนเก่งคอมพิวเตอร์นี่เขียนแบบคอมพิวเตอร์นี่มันจะไปวางบล็อกได้นะครับเป็นวางบล็อกได้นะครับตัวนี้ มันก็27นะครับดอก20มันผ่านได้อยู่ นะต่อมา จุดที่เราต้องรู้ก็คือจุด start point ตรงที่ main เนี่ยนะ ผมก็จะกำหนด blank มา1จุดนะครับเป็นจุด start point ของผม นะครับ ตรงนี้ผมลงมาที่60ผมลงมาที่ลบ70 อ่ะ70นะครับดูดีนะตรงนี้สำคัญนะครับดังนั้นจุดสตาร์ทแต่ละจุดเนี่ยจะเท่ากัน นี่ก็คือระยะ70ต่อมาแกน y นะครับผมใส่มาแล้ว60เฮ้ยตัวนี้แกน y <laughs> แกน x x 60 x 180 x 300นะครับดังนั้นไอตัวค่า2ค่าเนี่ยนะครับเนี่ย1 2 3นี่มันจะมาใส่ที่ main โปรแกรมตรงนี้จะบอกมันนะครับว่าจุดสตาร์ทจุดเริ่มตรงไหนส่วนไอตัว sub โปรแกรมก็คือตัวที่จะ วิ่งเข้าไปกัดชิ้นงานนะครับจากนี้ นะใช้ G อะไร G41 อย่างเดียวครับชัวร์จำง่าย G41 กินนอกไปไหนกินนอกไปตามเข็มนะครับตามเข็มนาฬิกาเลย นะ ตามเข็มนาฬิกานะครับก็คือกินมาฝั่งนี้ถ้า G41 กินในก็วิ่งทวนเข็มเอาง่ายๆนะครับเอา G41 ตัวเดียวเชื่อผมใครฝึก CNC ใหม่ๆนี่ <laughs> นะครับมานี้เสร็จแล้วก็วิ่งมาตำแหน่งนี้ตรงพิกัดตรงนี้นี่ ดังนั้นเวลาเราใช้ sub นี่เราใช้เป็น G91 นะครับนะเดินแบบ G91 หมดเลย นะครับดังนั้นต้องระวังให้ดีต้องคำนวณให้แม่นนะครับนะ x วันนี้เท่าไหร่ 23.09 ต่อมานี่ปัญหาสำคัญของมือใหม่เลยนะครับเราจะวิ่งจากนี้มานี้เห็นไหม จากนี้มานี้นะครับเราต้องวิ่งมาง่ายๆผมเขียนให้ดูก็ประมาณนี้นะครับวิ่งมา x มาเท่าไหร่นี่ x ไม่ได้มา46นะครับ x จะมา 23.1 ก็คือตัวนี้ลบด้วยตัวนี้ก็คือระยะห่างตัวนี้นะครับ 23.1 x วิ่งมา x เป็นอะไร x จะเป็นลบ ต่อมาขึ้นไปข้างบนนะขึ้นไปข้างบนเท่าไหร่40นะครับ y ขึ้นไป40นะอันนั้นถ้าเราจะวิ่งมาจุดเนี้ยนะครับเวลาเราเขียน G code นี่มันก็จะได้ว่าอะไร G91 เนาะ G91 นะครับ x ไปเท่าไหร่ x มาลบ x ลบเท่าไหร่ 23.1 y ขึ้นไปข้างบน y เป็นบวก y ก็จะกลายเป็น40เนี่ยมันจะวิ่งไป2แกนทั้ง x ทั้ง y นะครับมือใหม่ หัดทำ CNC ตัวนี้จะมีปัญหานะครับจะต้องทำความเข้าใจให้ได้ตัวนี้ยิ่งเป็น G91 ด้วย ท่านจะต้องทำความเข้าใจให้ได้นะครับนะ หลังจากนั้นจะวิ่งมาจุดนี้ นะครับเนี่ยพอวิ่งมาจุดนี้ ค่า x ค่า y จะเหมือนกันเลยนะครับมันจะเปลี่ยน x มาทางนี้นี่ x มาทางนี้ x เป็นอะไร x 23.1 y ขึ้นไปเป็นบวกเหมือนเดิม y 40 จุด ถ้าวิ่งทะแยงบอกเลยต้องใส่ x y นะครับนะถ้าวิ่งแกนเดียวเราใส่แกนเดียวได้นะครับแกน x หรือแกน y แกนเดียวได้แต่ถ้าเป็นวิ่ง ถ้าวิ่งเป็นเส้นตรงเนาะใส่แกนเดียวได้แต่ถ้าวิ่งเป็นทะแยงนี่ x กับ y คู่กัน นะครับนะ นะครับมันก็จะวิ่งมานี้แล้วก็วิ่งมานี้อันนี้ก็จะมา x เท่าไหร่ x มาเท่าไหร่23ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ 46.18 เนี่ย 46.18 นะครับ ต่อมา จากจุดนี้มานี้นี่จากจุดนี้มานี้เหมือนกันนะครับ นี่มันก็จะเป็นอะไร เขียนตรงไหนเต็มหมดละอ่ะแค่นี้นะครับ G91 นะครับ วิ่งมานี้ x เป็นอะไร x เท่าไหร่ x 23.1 นะครับ ล้นขอบ <laughs> ล้นขอบไปนิดนึงนะ x 23.1 y ลงมา y ลงมานี้จะเป็นลบ y ลบเท่าไหร่40นะครับ y ลบ40นะ หลังจากนั้นจะวิ่งมานี้ วิ่งมาทางนี้ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ นะ x มา x จะมาลบละ x มาลบ 23.1 y ก็จะลงมาลบเป็น นะเพราะ G91 นะครับมันจบตรงไหนตรงนั้นเริ่ม x 0 y 0 ใหม่มันจบตรงไหน x 0 y 0 ใหม่ นะก็ต้องให้เข้าใจด้วยนะครับนะเพราะนั้น y ลงมาลบเท่าไหร่ y ลบ40นี่ก็จะมาจุดนี้แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ x มาอะไร x มาลบ 23.09 เสร็จสั่ง G40 ถอยกลับมาตำแหน่งนี้เหมือนเดิมครบวัฏจักรหนึ่งวัฏจักรของ sub โปรแกรมหลังจากนั้นเราก็วนวิ่งวนไปจนได้ความลึกอะไรความลึก30นะครับแล้วก็ยกศูนย์ขึ้นแล้วก็มานี้แล้วก็มาลงตรงนี้แล้วก็วิ่งวน เสร็จกลับมานะครับก็ยกขึ้นมานี้แล้วก็วิ่งมานี้วิ่งไป step วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ยกกลับ home 3ตัวหรือเราต้องการมากกว่านั้นเราก็ใส่ไปนะครับนะอ่ะไปดูกันนะครับที่แอปเลยดีกว่าชัวร์จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นบางทีภาษาพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ ไปดูรูปด้วยจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นไปดูที่แอปเลยนะครับ ครับก็มาที่โปรแกรมกันเลยนะครับ ผมก็เขียนโปรแกรมมาให้แล้วเพื่อความรวดเร็ว polygon 6โอเค มาดูโครงสร้างโปรแกรมกันนะครับนะก็เป็นตัว 001 นี้ก็จะเป็น main โปรแกรมเนาะหรือว่าเป็นหัวโปรแกรมนะครับส่วนตัว sub โปรแกรมก็จะเป็น 002 นะครับเรามาดูที่ main ก่อนนะเราก็ใช้ดอก n min 20 มิลนะครับนะ ตัวนี้เห็นไหมครับตำแหน่งที่เราสั่งตัวนี้เป็น G90 นะครับนะ G90 นะทำไมผมไม่ใส่ G90 นะครับเพราะว่า G90 มันมีมาแล้วนี่เห็นไหมครับนะ G90 กับ G91 มันจะตัดกันนะครับนะถ้าเรามาใส่ตัวนี้เป็น G91 ปุ๊บมันก็จะอ่านเป็น G91 แต่ถ้าเรายังไม่ใส่ G91 เมื่อไหร่มันก็อ่านเป็น G90 ทั้งมันมาอย่างนี้แหละนะครับนะตัวนี้คือจุด start point จุดแรกนะครับ x 60 y 70เนาะผมก็จะแนบ drawing ไว้ตรงนี้แหละเหมือนเดิมนะครับต่อมาจุดที่2นะครับ นะ x 8 x 180 y ลบ70นะครับแล้วก็จุดที่3 start point ที่3นะครับ x 300 y ลบ70นะก็มีแค่นี้นะครับส่วน ใครอาจจะเขียนโปรแกรมอย่างอื่นก็ได้นะครับแบบซับซ้อนซับก็ได้นะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมเอาง่ายๆก่อนนะครับสำหรับพื้นฐานนะครับคนที่เข้ามาศึกษาในแอปผมเนี่ยส่วนมากผมก็จะพาทำแบบพื้นฐานนะครับนะเทคนิคเพิ่มเติมมันมีเยอะนะครับ อย่างตัวนี้ เราก็จะกัดนะครับไอตัว หกเหลี่ยมตัวแรกใช่ไหมครับนะ Z0 มาอ่านซับโปรแกรมที่2จำนวน6รอบนะครับแล้วก็พออ่านเสร็จนี่ตัวนี้อย่าลืมเด็ดขาดให้มันยกขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมตรงนี้เป็น G90 นะครับ <laughs> ถ้าไม่ใส่ G90 นี่เป็นเรื่องนะครับ <laughs> ชนแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เมนโปรแกรมเนี่ยผมเป็น G91 หมดเลย เป็น G91 หมดเลยนะครับดังนั้นเวลายกขึ้นนี่อย่าลืมเด็ดขาดตัวนี้ผมก็เคยลืมเหมือนกันเวลาทำงานนะครับก็ใส่เร็วก็ลืมใส่ G90 นะครับหมอยังอ่านเป็น G91 นะตอนนี้จุดที่2นะครับหกเหลี่ยมที่2หกเหลี่ยมที่3นะครับ มาดูที่ซับโปรแกรม เห็นไหมครับนะ มันจะเป็น G91 หมดเลย นะครับจะไม่มี G90 มาเกี่ยวข้องเห็นไหมครับจะไม่มี G90 เลยนะตัวนี้ตัวแรกก็จะสั่ง G91 G01 Z ลงไปลบ5มิลนะครับหลังจากนั้น G41 นะครับนะ เข้าไปที่ Y 30นะครับ Y 30มาจากไหน30ก็คือ70ลบครับ4เนี่ยจำบ่อยจังนะครับ Y 30คืออะไร Y 30คือ70ลบออกก็ลบกับ40นะครับก็คือระยะที่มันจะเดินไปตามแนวแกน y นี่เป็นบวก30นะครับแล้วก็มา x ลบนะ x มาในทิศทางลบ 23.09 แล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกแหละนะครับมือใหม่ต้องดูดีนะครับในการเขียน G91 นะครับเป็นบวกเป็นลบนะ อย่างที่ผมบอก G91 เนี่ย จบตรงไหนตรงนั้นก็เป็นศูนย์ใหม่ x 0 y 0ใหม่นะครับก็เริ่มเหมือนเริ่มแกนใหม่เลยแหละนะครับ นะตัวนี้ก็เดินเอียงไปนะครับตัวนี้เอียงเหมือนกันนะครับ นะใส่บวกใส่ลบเป็นถูกนะครับเสร็จแล้วก็เดินเป็นเส้นตรงมานะครับ x 46นะครับแล้วก็เดินเอียงทะแยงมานะครับแล้วทะแยงอีกแล้วก็กลับมาตรงศูนย์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ยกเลิกนะครับ G40 นะยกเลิกไอ้ตัว G41 นี่ยกเลิกค่าดีนะครับ ยกเลิกค่าดีมันก็คือกลับไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็วนลูปไปที่ G91 นะครับอ่านจำนวนกี่รอบ6รอบนะครับ L6 นะครับ นะ มาดูการทำงานของมันนะครับจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะปิดไว้ โอเค ทีละ step นะครับ tool มา ไปที่ตำแหน่ง G54 X0 Y0 นะครับ X0 Y0 นะผมชอบทำแบบนี้เพราะว่าผมจะได้เช็คศูนย์งานด้วยนะครับนะว่ามันถูกไหม ตำแหน่งแรกเห็นไหมครับ เนี่ยตำแหน่งแรกนะครับนะเขาเรียกที่ผมเรียกว่าจุด start point ของผมอะนะครับที่ x 60 y -70 นะครับหลังจากนั้น ก็ Z 0นะครับไปที่ sub โปรแกรมที่2ครับ sub โปรแกรมที่2 Z ลง5มิลนะครับนี่ Z ลง5มิลละนะครับเห็นไหม แล้วก็ G41 ไป Y 30 x -23.09 x -23.1 y 40นะครับ เอียงเนี่ยเวลาวิ่งเอียงนี้ต่อมาก็วิ่งตรงมานะครับ ต่อไปก็วิ่งเอียงอีก วิ่งเอียงอีก สุดท้ายถึงตรงนี้นะครับบางคนจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ นะครับอย่างตัวเนี้ยผมไป x ลบสุดท้ายมันก็จะมา x ลบไหมครับแล้วก็กลับมาที่ยกเลิกมันก็จะกลับมาที่จุด start point ของผมที่อะไรแบบนี้ x 60เนาะ y -70ไหนเห็นไหมครับนะที่หน้าจอจะบอกไหมครับ x 60 y -70 นะครับนะมันก็ลงไป5มิลละ แล้วก็วัฏจักรไป M99 ไปอ่าน ตามค่าที่เราตั้งไว้ว่ากี่รอบนะเดี๋ยวรันยาวให้ดูเลย นะครับ คุณรันยาวเลย เห็นไหมครับ ดังนั้น G91 นี่เราต้องเก่งๆนะครับเก่งมันช่วยงานเราได้เยอะ G91 นะครับแต่ก็ต้องแม่นไป <laughs> บางทีก็บวกลบเลขอยู่นั่นแหละนะครับนะ นะครับ แซนลบ30แล้ว6รอบ5 6 30แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ปล่อยยาวเลยนะครับ จะเสร็จแล้ว30แล้วรอบสุดท้ายแล้วอ้าวนะครับ เอาดูงานเรานะครับนะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานหกเหลี่ยมนะครับ1 2 3 3ชิ้นนะครับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำงาน CNC อย่างหนึ่งนะครับนะก็คือกัดออกมาเป็นชิ้นงานเลยนะทีนี้ไอ้ส่วนที่มันเหลือเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เหลือเยอะนะครับบางทีผมกัดผมก็เหลือสัก3 มิลอ่ะ3 มิลแล้วก็งานแบบนี้ก็3 มิลแล้วก็ไป จับปากกาแล้วก็ปาดตูดออกนะครับนะปาดตูด <laughs> ปาดหลังออก นะครับแล้วมันก็จะได้ชิ้นงานมา3ชิ้นนะครับนะก็เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับในการทำงาน CNC ให้ได้ชิ้นงานที่รวดเร็วนะครับ โอเคนี้ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับคลิปนี้ก็ ลองกลับไปศึกษาดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะผมก็ทำ part list มาให้แล้วเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับCNC VMC Simulator นะครับสำหรับครูอาจารย์ผู้สอนนะครับต้องการเอาไปสอนนักเรียนนักศึกษาผมว่าโอเคเลยเยี่ยมเลยแล้วก็ผู้ที่ต้องการเรียนรู้ CNC Milling ใหม่ๆนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับใกล้เคียงนะครับเพราะว่าถึงโปรแกรมจะเก่งแต่เราต้องไปที่ทำที่หน้าเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับหน้าเครื่องเราก็ต้องศึกษาอีกนะครับยิ่งมีแต่ภาษาอังกฤษเลย นะอันนั้นขอให้ตั้งใจมุ่งมั่นนะครับผมว่าได้แน่นอนนะครับงาน CNC Milling นะครับนะครับบางท่านก็มาเปิดโรงงานเองซื้อ CNC มาลงเองนะครับก็ ขอให้โชคดีร่ำรวยแล้วกันนะครับเฮงๆทุกปีนะครับ โอเคคลิปนี้จบเพียงนี้นะครับไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม